วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดบวรนิเวศวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สาม เดิมชื่อวัดใหม่สันนิษฐานว่าได้รับพระราชทานชื่อวัดบวรเมื่อครั้งพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงอาราธนาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชขณะทรงผนวดอยู่ที่วัดสมรายหรือวัดราชาธิวาสให้มาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปสำคัญสององค์พระประธานองค์ใหญ่คือพระสุวรรณเขตอัญเชิญมาจากวัดสะตะพานจังหวัดเพชรบุรี และพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านหน้าพระสุวรรณเขตคือพระพุทธชินสีอัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก ที่ใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีบรรจุพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทั้งนี้วัดบวรนิเวศวิหารเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ที่เสด็จออกทรงผนวดหลายพระองค์และเป็นที่สถิตของสมเด็จพระสังฆราชถึงสี่พระองค์ทั้งยังเป็นแหล่งกำเนิดการศึกษาของคณะสงฆ์คือมหามกุฏราชวิทยาลัย เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโน พระราชกรรมวาจาจารย์ ทรงทอดผ้าไตรและถวายเครื่องบริวารพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทก จากนั้นทรงพระสุรายทรงเจิมพระไพรีพินาศจำลองเนื้อเงินขนาดหน้าตักสามนิ้วซึ่งทางวัดจัดสร้างขึ้นเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานณอาคารพิพิธภัณฑ์ภปร พระไพรีพินาศเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดบวรประดิษฐานอยู่ณเก๋งน้อยบนชั้นที่สองลานประทักษิณด้านทิศเหนือของพระเจดีย์ภายในวัด โอกาสนี้พระพรหมวชิรรังสีเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารถวายพระไพรีพินาศจำลองเนื้อทองคำแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายพระกลิ่งบัวรอบเนื้อทองคำและเนื้อนวโลหะแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระมหาวชิระจุลมงกุฎยอดต้นไม้เงินต้นไม้ทองสำหรับถวายพระพุทธชินสี พระประธานประจำพระอุโบสถเพื่อเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมกันนี้ทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระไพรีพินาศจำลองเนื้อสำริดขนาดหน้าตักสามนิ้วเพื่อพระราชทานแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทุนทรัพย์ในโครงการจัดสร้างอาคารที่พักสำหรับพระสงฆ์และสามเณรที่มาศึกษาพระปริยัติธรรมณวัดบวรนิเวศวิหารต่อไป เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถวัดราชโอรสารามราชวรวิหารเขตจอมทองกรุงเทพมหานครเป็นวัดที่สี่ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์แล้วทรงพระดำเนินไปทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพัดยศองค์ใหม่เป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรพระประธานพระอุโบสถเพื่อทดแทนพัดยศองค์เดิมซึ่งได้สูญหายไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยจัดสร้างขึ้นเมื่อคราวสมโภชพระอุโบสถในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาในฐานะทรงเป็นพุทธมามกะจึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่วัดราชโอรสารามนำไปจัดสร้างพัดยศขึ้นใหม่ โดยนำแบบลวดลายพัดยศของพระประธานพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามมาเป็นต้นแบบในการจัดสร้างจนแล้วเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานแก่เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญไปห่มถวายเป็นพุทธบูชา และต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปหน้าอาสน์สงฆ์ทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง ในการนี้พระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมหรือกรานกฐินคือคณะสงฆ์ทำการลงมติยกผ้าพระกฐินให้แด่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งซึ่งอยู่จำพรรษาภายในวัดครบสามเดือนโดยไม่เจาะจงผู้รับตามพระวินัยบัญญัติเพื่อทดแทนผืนเดิมที่ชำรุดเมื่อพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินครองผ้าพระกฐินเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วัดราชโอรสารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า สันนิษฐานว่ามีมาก่อนการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์แต่เดิมได้เรียกกันว่าวัดจอมทองวัดเจ้าทองหรือวัดกองทอง ซึ่งในขณะที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้จนแล้วเสร็จ และได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองผู้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อเป็นพระอารามหลวงอีกแห่งภายในพระนคร โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าวัดราชโอรสหมายถึงวัดที่พระราชโอรสทรงสถาปนาขึ้น สำหรับลักษณะการตกแต่งภายในวัดเป็นการประยุกต์ผสมผสานระหว่างศิลปกรรมไทยกับศิลปกรรมจีนอย่างประณีตกลมกลืนซึ่งเป็นมรดกทางโบราณสถานที่มีความสง่างามและมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่สำคัญบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองทางด้านอารยธรรมแห่งพระพุทธศาสนาของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันมีพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ทองดีสุรเตโชเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวมห้าสิบห้ารูป